สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาราคาถูกนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 67 นะครับพี่ถ้าจำไม่ผิด <laughs> 66 67 นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งพี่ๆวันนี้ก็มาในวันศุกร์นะครับเนาะช่วงบ่ายๆเย็นๆละนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนอกจากการแบ่งปันในราคาถูกๆเท่านั้นพี่ๆนะครับ วันนี้ก็มาแบบราคาถูกๆ สนใจรายการไหนก็โทร 0900623762 นะครับ ไลน์ก็จะเป็น pong190990 ID Line นะพี่ๆวันนี้ก็พบกันในวันศุกร์วันนี้สบายๆผมมาจัดโปรให้วันศุกร์นะครับพี่ๆวันนี้ผมมาจัดโปรให้วันศุกร์นะครับในราคาแบ่งๆบางๆเบาๆให้พี่ๆได้ทุกท่านได้เลือกรับชมกันนะครับเนาะวันศุกร์เราแบ่งกันในราคาถูกๆแล้วกันพี่ๆมานะครับสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักหรือโทรกันนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ผมมาแบ่งปันจริงๆนะครับบางรายการก็พี่ๆก็ลองดูนะครับเราขอในราคา 200-300 บาทพอครับพี่ๆวันนี้ไม่แพงนะครับนะอ่ะรายการที่1เลยแล้วกันนะครับพี่ๆราคาถูกๆแบ่งปันกันในราคานี้เลยนะครับพี่ๆพระสมเด็จ รายการที่1ครับพี่ๆพระสมเด็จโอ้โหนี่น่าจะเป็นวัดระฆังพี่ๆเนื้อเก่ามากๆเลยครับ ราคาถูกๆวันนี้เน้นแบ่งๆเบาๆให้พี่ๆได้เลือกรับชมนะครับพี่ๆอันนี้พระสมเด็จรายการที่1นะครับพี่ๆอันนี้เอา200 บาทครับ ลองดูนะพี่ๆสนใจรายการไหนลองดูทักหรือโทรสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆสมเด็จรายการที่1เอา200 บาทนะครับรายการที่1นะครับพี่ๆรายการที่2นะครับรายการที่2เอาเป็นพระ เดี๋ยวนะนี่มีเหรียญอันนี้เหรียญเก่าเหรียญภูเก็ตเหรียญพ่อแช่มครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบที่นะเนี่ยครับ อันนี้เอาไปเหรียญที่2เอา300 บาทครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแช่ม24 กว่านะครับ24 กว่าพ่อแช่ม เอา300 บาทพอครับพี่วัดฉลองกระไหลทองแห้งๆเลยครับพี่ๆ เหรียญวัดฉลองกระไหลทองแห้งๆเลยครับ เอา300 บาทครับพี่ๆสนใจยังไงลองดูนะทักหรือโทรมาพูดคุยได้สอบถามได้นะครับหลวงพ่อแช่ม เอา300 บาทครับรายการนี้ วัดฉลอง24 กว่าๆนะองค์นี้ ผิวแห้งกิ๊กเลยวันนี้ก็ ไปทำบุญนะพี่ๆเนาะทำบุญแบ่งนะครับ นำบุญนำกุศลมาฝากพี่ๆ FC กันทุกท่านเลยนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่3นะครับองค์นี้จะเป็นพระรอดครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระรอด เก่าๆเลยครับองค์นี้พี่ๆพระรอดเก่าๆเลยองค์นี้ได้ตลับเลทมาใบหนึ่งนะครับพี่ๆ พระรอดรายการ3เอา200 บาทครับพี่ๆวันนี้ไปไวนิดนึงนะเพราะว่าพระ ค่อนข้างที่จะหลากหลายรายการแต่ว่าราคาแบ่งๆนะ200 300องค์นี้เอา200 บาทครับพระรอด พระรอดนะครับอันนี้เอา200บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ พระรอดเอา200บาท รายการต่อไปครับรายการที่4องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อ ผมไม่ทราบที่นะเหมือนมีเจ้าของบอกมาเหมือนกันนะ เหรียญหล่อเก่าๆเอา200บาทครับพี่ๆรายการ3รายการ3เสมา อันนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะพี่เอา300บาทครับพี่ๆนี่ครับเหรียญเสมานะ นี่ครับลองดูนะรายการ4รายการ5ครับรายการ5เป็นหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็น ผมดูเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่แต่ออกเป็นเนื้อสาเงินเลยครับพี่ๆผมดูเป็นพิมพ์ขี้ตาแต่เนื้อออกเป็นสาเงินสวยงามมากๆครับ นี่ครับออกเป็นเนื้อสาเงินเลยนะพี่ๆองค์นี้ ได้มาแพงนิดนึงแต่เปิดไม่ได้ว่าสูงมากเอานี้เอา400บาทครับ รายการ5เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับออกเป็นสาเงินเลยพี่ๆเอา500บาทครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา เป็นสาเงินเลยพี่ นี่ครับ เอา500บาทพอพี่ๆนะครับรายการ5นะ องค์นี้พิมพ์ขี้ตาสาเงินแล้วก็องค์นี้เป็นรายการ5นะครับแต่พ่วงกันไปนะพี่นะ พ่วงด้วยนะครับองค์นี้ผมขออนุญาตใส่เป็น รายการ5นี้ให้2องค์เลยนะครับพี่ ได้ ซื้อ1ได้2ไปเลยนะครับเนาะแต่สวยนะองค์นั้นก็สวย รายการ6ครับรายการ6จะเป็นหลังค้อนนะครับพี่รายการ6จะเป็นหลังค้อน รายการ6จะเป็นหลังค้อนนะครับ นี่ครับ หลังค้อน เอา200บาทครับรายการ6เอา200บาท หลังค้อนนะครับ นี่ครับองค์นี้ระฆังหลังค้อน เอา200บาทพอครับพี่ๆรายการ6นะระฆังหลังค้อนเอา200บาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับ รายการ7นะครับรายการ7เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับพี่ รายการ7เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์นี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ๆนี่ครับเป็นห้าเหลี่ยมแบบนี้ พ่อทา นี่ครับ นี่สวยงามมากๆเลยครับพ่อทาเอา200บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะพ่อทาวัดพะเนียงแตก เอา200บาทครับองค์นี้พี่ๆหลวงพ่อทานะครับห้าเหลี่ยม รายการที่7นะครับพ่อทารายการที่8นะครับรายการที่8เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับพี่พระปิดตายันยุ่งอันนี้ผมไม่ทราบที่นะ ได้เหมาไหมทีแต่ออกเป็นสาเงินเลยพี่ รายการที่8พ่ออันนี้จะเป็นยันยุ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจที่ไหนนะเอา300บาทแล้วกันครับพี่องค์นี้เอา300บาท รายการ8ยันยุ่งนะครับเอา300บาท นี่ครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนลองดูนะเอาเป็นสาเงินเลยพี่ยันยุ่งไม่แน่ใจสายผู้เอี่ยมหรือเปล่า เนี่ยครับเอา300 บาทรายการ8รายการ9ครับรายการ9จะเป็นพระปิดตาองค์นี้พี่ นี่ผมก็ไม่แน่ใจหลวงพ่อนะเนี่ย คล้ายๆเป็นพ่อทับไม่มี นี่ครับ เป็นพระปิดตาเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่องค์นี้เอา300 บาทครับพระปิดตา เนี่ยครับลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจเอา300 บาทครับ นี่ครับรายการ9นะครับรายการ9เอา300 บาท รายการที่9รายการ10นะครับรายการ10จะเป็น อันนี้แล้วกันครับพี่ พระ อันนี้อะไรนะเดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะ ปิดตาแร่บางไผ่ครับพี่แร่บางไผ่ แร่บางไผ่ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยครับ แร่บางไผ่เอา500 บาทครับองค์นี้พี่ๆรายการ10นะครับ ปิดตาแร่บางไผ่เอา500 บาทเส้นเสี้ยนคมๆเลยครับพี่ๆเส้นเสี้ยนคมๆเลยนะ เอา500 บาทครับรายการ10นะครับ ปิดตาแร่บางไผ่ รายการ11นะครับรายการ11จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินปี15นะครับ หลวงพ่อเงินปี15ข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อเปื่องนะครับ นี่ครับองค์นี้เหรียญสวยดีนะครับพี่ เอา500 บาทครับองค์นี้จะเป็นพระปี15หลวงพ่อเงินหลังเป็นหลวงพ่อเปื่องเหรียญรูปไข่นะครับพี่เหรียญรูปไข่เนื้อทองแดง ผิวกระไหลทองนะครับสวยงามมากครับ นี่ครับ องค์นี้เอา500 บาทพอครับพี่ๆรายการ11นะ รายการ11รายการ12นะครับ12จะเป็น พระเดี๋ยวนะพระกิ่งครับพี่12จะขออนุญาตเป็นพระกิ่งพิมพ์แต่ง องค์นี้สวยงามมากๆครับพระกิ่งปวเรศพิมพ์แต่งนะเก่าๆดีครับองค์นี้ พระกิ่งปวเรศพิมพ์แต่งนะครับ สวยงามจริงๆองค์นี้น่าจะออกเป็นนวะด้วยนะพี่ องค์นี้น่าจะออกเป็นนวะด้วยนะครับ นี่ครับเป็นกิ่งปวเรศพิมพ์แต่งเอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาท พี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับปวเรศพิมพ์แต่ง เนื้อออกเป็นนวะเลยนะพี่ๆเอา400 บาทครับรายการที่12นะครับ12เป็นปวเรศพิมพ์แต่งนะครับ12เอา400 บาทครับพี่ๆนี่ครับสวยงามมากๆครับ 12ปวเลขพิมพ์แต่งเอา400 บาท13 13จะเป็นพ่อเงินองค์นี้แล้วกันครับพี่ๆ13จะเป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะ4ชายป่ะผมไม่แน่ใจ4ชายหรือ5ชาย องค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆสนใจยังไงลองดูนะ เอา400 บาทครับมีเม็ดเดือดด้วยนะครับพี่ๆรายการ13น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆสวยงามมากๆครับ องค์นี้น่าจะแกะตลับทองมาอีกทีนะครับเอา400 บาทครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายไหมแต่เนื้อนี่เป็นเกล็ดกระดี่เป็นผิวมะละเลยนะครับพี่ๆทั่วองค์เลยนะครับนี่เป็นเกล็ดกระดี่เป็นผิวมะละเลยนะครับ พ่อเงินนะครับรายการ13เอา400 บาทครับพี่ๆนี่ครับเผื่อสนใจยังไง รายการ15นะครับ15เป็นพระปิดตาอันนี้แล้วกันครับพี่ๆพระปิดตา พระปิดตาหลวงปู่นาคนะครับพี่น่าจะเป็นหลวงปู่นาคไหมวัดห้วยจระเข้ เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้ ออกเป็นเนื้อเมกาสิทธิ์เลยเมกาพัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอา300 บาทครับ14นะขออภัยนะครับรายการ14เนาะ14คีตา13นะครับองค์นี้เอา300 บาทครับมีจานนะครับองค์นี้มีรอยจานด้วยนะ นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่นาคนะครับเอา300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ ทักหรือโทรมาได้เลยรายการต่อไปครับรายการที่ เท่าไหร่นะ15นะครับ15จะเป็น พ่อเดิมนะครับ15จะเป็นพ่อเดิมแล้วกันนะครับ องค์นี้ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะแต่สวยงามมากๆครับ15พ่อเดิมนะครับพี่ๆ พ่อเดิมองค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆ รายการ15เอา400 บาทครับพ่อเดิม แต่งามมากๆครับองค์นี้นะเก็บแต่งแทงตะไบสวยงามมากๆครับ เอา400 บาทพี่ๆพ่อเดิมนะครับ นี่ครับใต้ฐานนะมันมีรอยจานเอา400 บาทพอ พ่อเดิมนะครับรายการนี้15 16นะครับ16จะเป็นจอบพ่อไปนะครับพี่จอบพ่อไปกำแพง เนื้อเป็นเกล็ดเลยพี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆจอบใหญ่พ่อไปนะครับพี่ๆองค์นี้ด้านหลังสึกพอสมควรนะครับ อันนี้เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้นะสวยงามมากๆเลย จอบใหญ่นะครับ องค์นี้เอา400 บาท นะครับ สวยองค์นี้สวยมากๆเลยครับ เอา400 บาทจอบเข้าไปนะครับรายการที่16รายการที่17นะครับมีพระกิ่งองค์นี้นะครับพี่ รายการที่17มีพระกิ่งชินบัญชรนะครับพี่ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ องค์นี้ขอ500 บาทมีโค้ดตอกด้วยนะครับพี่ มีโค้ดตอกด้วยข้างล่างเขียนเป็น เจริญพรนะครับ องค์นี้รายการที่17ขอ500 บาทครับพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่17นะครับเอา500 บาท นะครับพี่ๆลองดูนะ18นะครับ18เป็นเหรียญปู่ทวดปู่ดูวัดสแกออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ๆปู่ทวดปู่ดูวัดสแกนะครับออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาทครับ เหรียญ วัดสแกปี32นะครับ เอา300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ นี่ครับเอา300 บาทรายการที่18รายการที่19นะครับ19เป็น หลวงพ่อเอี่ยมแล้วกันครับพี่หลวงพ่อเอี่ยมนี้ได้เหรียญเก่ามาเหรียญนึง นะครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ครับองค์นี้ เส้นสายลายจีวรคมสวยมากครับเม็ดไข่ปลาคมๆเด้งๆเลยนะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับองค์นี้ ขอ300 บาทครับพี่ๆองค์นี้ รายการที่19ปู่เอี่ยมนะครับวัดหนัง องค์นี้ขอ300 บาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะนี่ครับไม่แพงไม่แพงแบ่งปัน19นะครับ ขอ300 บาท20นะครับองค์นี้จะเป็นพระปก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปก8รอบนะครับ ปก8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่องค์นี้ก็สวยนะครับพี่ๆองค์นี้ขอ400 บาทครับพี่ รายการ20นะครับ เหรียญปก8รอบนะครับ ขอ400 บาทมีโค้ดนะครับมีโค้ดนะ เนี่ยครับ ขอ400 บาทครับรายการ20ปู่ทิมนะครับ ปก21นะครับ21เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ21นี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดู นะครับแล้วก็21นี้ผม แถม ห้วยเขนให้องค์นะหน้าหนองห้วยเขนนะครับ400 บาทนี้ผมให้คู่เลยนะไม่ได้แยกนะครับพี่ๆเนาะ ให้คู่ไปเลยนะครับ 21 2องค์ไปเลย22นะครับ22จะเป็นพระหลวงปู่ไปนะครับพี่ หลวงปู่ไปกำแพงนะครับองค์นี้จะออกเป็นเนื้อสางเงินเงินเงินเลยนะพี่ นี่ครับองค์นี้จะเป็นสางเงินเงินเลยนะ สวยงามมากๆครับองค์นี้ขอ400บาทครับพี่ องค์นี้ขอ400บาทพ่อไปออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย นะครับเอา400บาท รายการ22นะครับ23นะครับ23เป็นพระปิดตาอันนี้ผมไม่ทราบที่ อันนี้ผมไม่ทราบที่ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับนี่ เนี่ยครับแต่เหมือนทางใต้เหมือนเขาอ้อหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เอา300บาทครับ23เอา300บาท23นะครับปิดตาไม่ทราบที่นะเอา300บาทครับพี่ๆ เผื่อท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ เอา300บาทนะครับ24เป็นเหรียญแจกทานนะครับพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญแจกทานพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเหรียญเล็กๆนะครับพี่ๆนี่ครับ อันนี้เอา600บาทแล้วกันครับพี่ๆแจกทานนี่แต่สังกติสั้นนะ เอา600บาทแล้วกันครับพี่ๆลองดูนะ เพื่อถูกใจนะครับพี่ๆ เหรียญแจกทานเอา600บาทครับ24นะครับเอา600บาทสนใจยังไงทักหรือโทรพูดคุยสอบถามได้นะครับ25เป็นปู่ทวดนะครับพี่ปู่ทวดอันนี้บัวรอบนะครับ ยาขัดแดงๆอยู่เลยพี่ปู่ทวด ยาขัดแดงๆเดิมๆเลยนะครับ ปู่ทวดบัวรอบก้นลายเซ็นนะก้นมีลายเซ็นนะครับพี่ ก้นมีลายเซ็นนะอันนี้ได้บ้านๆมาเลยครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดเอา400บาทนี่ยาขัดเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ ปู่ทวดเอา400บาทบัวรอบรายการที่25นะครับ25เอา400บาทรายการ26นะครับ26เป็น อะไรเดีย26เป็นพระกิ่งอันนี้แล้วกันครับ แล้วจะเป็น27เป็นรัตนะ26เป็นกิ่งอันนี้ฟอร์มเหมือนคล้ายๆปวเรศนะพี่เอา300บาทครับพี่ๆเอา300บาท กิ่งองค์นี้ฟอร์มคล้ายๆปวเรศ เอา300บาทพอครับพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับเอา300บาท กิ่งปวเรศนะครับฟอร์มเดียวกันไหม27 26นะครับ26 27รัตนะครับพี่รัตนะ รัตนะองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆเอา300 บาทสวยงามมากๆเลยนะครับ พระรัตนะเอา300 บาท เนี่ยครับบุทองนะบุทองแห้งๆเลยครับพี่ๆบุทองแห้งๆเลยเอา300 บาท เนี่ยครับ สวยงามมากๆครับ พระรัตนะ พระบุทองนะครับแล้วก็300 บาทอันนี้รายการที่เท่าไหร่นะ27 26 27นี่ครับแถมพวกเงินด้วยนะจอบไปให้ด้วยนะซ้อนหลังไปแป๊บหนึ่งนะครับ27อ่ะโอเค นะครับอันนี้ได้2นะครับ27นะอันนี้ผมโปรไปให้ด้วย เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ รายการ28นะครับ28 28เป็นพระเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับตลับ1ใบนะครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกเอา400 บาทครับ28เอา400 บาทหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสุสานไตรลักษณ์ เอา400 บาทพี่ๆราคานี้ถูกมากเลยนะ ถูกมากๆครับองค์นี้หลวงพ่อเกษมเอา400 บาท28 29นะครับ29 29ผมให้ดูพ่อเงินองค์นี้ดีกว่าจริงๆอยากจะเก็บไว้ก่อน แต่องค์นี้สวยงามมากๆครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ29นะครับ นี่ครับสวยงามจริงๆครับองค์นี้พี่ๆ เอา300 บาทพอครับพี่ๆ29เอา300 บาท นะครับองค์นี้หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะแต่ฟอร์มบึกบักมากองค์นี้ฟอร์มสวยมาก เอา300 บาทพอครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เอา300 บาท29แล้วก็รายการ30สุดท้ายนะครับรายการสุดท้าย30จะเป็นพระปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆพระปั๊มซ้ำปู่ทวด องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆวันนี้ผมบอกว่าราคา แบ่งๆนะพี่ๆทุกท่านเลยนะเอา300 บาทถือว่าราคาโปรโมชั่นวันหยุด นะครับเอา300 บาทพี่ๆปั๊มซ้ำองค์นี้สภาพใช้มาบ้างนะรายการที่30โอเควันนี้ก็วินวินพระบ้านพระเหมาก็ไปก่อนนะครับพี่ๆ EP ที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ยังไงเดี๋ยวฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสนใจรายการไหนก็เหมือนเดิมครับพี่ทักหรือโทรกันมาได้เลย0900623762มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ทุกท่านวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ